หากเราต้องการแก้ไขชื่อในเสียงที่บันทึกไว้ทำยังไง มาดูกันเลยครับ เริ่มแรกเราไปที่
เสียงบันทึก แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
มาเจอแล้วใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊ก
เสียงบันทึก เสียงบันทึกทั้งหมด เสียงบันทึก 42 รายการ ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
แล้วเราก็เข้าไปยังโฟลเดอร์ที่เรามีไฟล์เสียงบันทึกนั้นไว้ ตรงนี้ผมขอเข้าไปที่เสียงบันทึกทั้งหมดนะครับ ผมใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊ก
482 5 33 ระยะเวลา 7 วินาที ปุ่ม ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ปัดไปหาตรงไฟล์เสียงที่เราต้องการจะแก้ไขชื่อครับเพื่อนๆครับ สมมุติว่าผมต้องการแก้ไขชื่อไฟล์เสียงอันนี้แหละ ที่เขาบอกว่า 408 อะไรสักอย่างเมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จึ๊ก
482 ช่องป้อนข้อความ แตะ2ครั้งเพื่อแก้ไข ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ตรงนี้ก็จะเข้ามายัง โอ้ ผมเริ่มจะเทปหย่อนแล้วฮะ ตรงนี้ผมก็จะเข้ามายังช่องป้อนแล้วนั่นเองนะครับ ผมใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึ๊ก
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข 482 ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
เพื่อต้องการให้มาอยู่ท้ายข้อความนั่นเองครับ หลังจากนั้นผมจะลบข้อความเดิมออกไปครับเพื่อนๆครับ
ขอคูลบ 2 วรรค 8 4
ทีนี้ผมลบข้อความเดิมที่ทางแอปพลิเคชันเขาตั้งให้ออกไปเรียบร้อยแล้ว
ลบ
ทีนี้ผมเขียนชื่อใหม่ เขียนชื่อใหม่ ชื่อที่ผมต้องการเลย เขียนว่า
คอควาย คอควาย ถอถุง อุ อุ งอวอแหวน ยอยักษ์ ยอยักษ์ กอไก่ กอไก่ ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ วอยอยักษ์ นอหนู นอหนู บอใบลอลิง ชอช้าง ชอช้าง ทอทหาร สระอา สระอา ยอยักษ์ ยอยักษ์ สื่อ ทอทหาร ทอทหาร ไม้หันอากาศ สะอะ สะอะ สะแอ สะแอ ลบ สะแอ โต เซ เซ ขอลอลิง ลอลิง
สมมุติว่าชื่อที่ผมตั้งเป็นประมาณนี้
ค้นหา ช่องค้นหา ป้อนตามคำบอก ปุ่ม ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข คุยกันชายทะเล ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
ตั้ง
จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ผมตั้งชื่อว่าคุยกันชายทะเล หรือว่าเอ๊ะชื่อนี้ยังไม่ถูกใจอีก เข้าไปแก้ไขอีกได้นะครับ จึ๊ก
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
อยู่ที่ต้นบรรทัด แล้วก็จะแก้ไขตรงไหนล่ะ ก็ปรับไปเลย
ตัวอักษรคำ
ย้ายไป
คุยกัน ตัวอักษรชอช้างชอช้าง
คุยกัน ชายทะเล ผมก็ขอเข้ามาระหว่างคุยกัน แล้วก็คำว่าชายทะเลไปเพิ่มคำว่า
วรรคทอทหารทอทหารนอหนูรอเรือซีซีสื่อทอทหารสระอาเอเอ
เพิ่มคำว่าที่เข้าไปสมมติว่า ผมดูว่าเอ๊ะใช้ได้แล้วยังชื่อเมื่อกี้ก็แตะมาดู
เสียงบันทึกปุ่มย้อนกลับ
โดยแตะซ้ายบนที่เขาบอกว่าย้อนกลับแล้วก็ปัดขวามา
เสียงบันทึกทั้งหมดหัวข้อแก้ไขปุ่มค้นหาช่องค้นหาป้อนตามคำบอกปุ่มช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขคุยกันที่ชายทะเลโหมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ระหว่างที่กับชอช้างที่ตำแหน่ง10ไม่มีการทำงานใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
เขาก็จะบอกว่าคุยกันที่ชายทะเล แล้วก็จะบอกว่าตำแหน่งเคอร์เซอร์ตอนนี้อยู่ระหว่างตัวอักษรไหนกับตัวอักษรใดอย่างนี้ฮะ พอใจแล้วยังถ้าเกิดพอใจแล้ว
5 33ไม่มีการทำงานค้นหาช่องค้นหาเสียงบันทึกปุ่มย้อนกลับ
ก็ใช้1นิ้วแตะซ้ายบนแล้วก็ไปที่ปุ่มย้อนกลับจึ๊กๆ
เสียงบันทึกโฟลเดอร์ที่ลบล่าสุดเสียงบันทึก8รายการปุ่ม
ทีนี้ลองเข้าไปดูใหม่ครับเพื่อนๆครับ
เสียงบันทึกทั้งหมดเสียงบันทึก42รายการปุ่ม
เพราะว่าผมได้ย้อนกลับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีอื่นเพื่อย้อนกลับก็ยังได้นะครับ แต่ว่าผมนำเพื่อนๆมาใช้แตะซ้ายบนทีนี้เข้าไปดูใช้1นิ้วแตะ2ครั้งจึ๊ก
คุยกันที่ชายทะเล5 33ระยะเวลา7วินาทีปุ่มไม่มีการทำงาน
เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเพื่อนๆครับคุยกันที่ชายทะเล การเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ไฟล์เสียงเนาะย้ำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เสียงก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดสนับสนุนช่องโดยการแตะปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วเลือกราคาที่ต้องการสนับสนุนช่องตามอัธยาศัยเลยครับเพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel และทีมงานด้วยนะครับ